แล้วตั้งเป็นหลายชั่วโมง
พี่ได้หลับไหมพี่ได้นอนไหม
นอนเพิ่งตื่นเนี่ย
เออผมไม่ได้
แล้วทำไมไม่นอน
มันไม่ง่วงเนี่ยเพิ่งมาง่วงเนี่ย
โอ้ยมันเป็นเวลาตื่นแล้วนะเนี่ยอัศวิน
เนี่ยผม กลับมาปุ๊บผมก็เลย กะว่าจะดูหนังเจสัน
อ่า
ตกทั้งห้าภาค ก็ดูภาคสี่ต่อปุ๊บไม่ง่วงอ่ะก็ดูภาคห้าต่อปุ๊บ จนถึง
ง่วงไหม
ไม่ง่วงเลยจนถึงตอนเนี้ยเริ่มมาแล้ว
โอ้เริ่มง่วงแล้ว
แต่ส่วนคนเนี้ยเขาหลับแล้วแต่เขาตอนนี้เขาหิว
เอ้ยมาตรฐานเลยคนนี้เขามาตรฐาน
เขาถามว่าอยู่บ้านมีอะไรกินไหม
มีอะไรกินไหมครับ
อยู่บ้านผมไม่มีอะไรกินครับผมกินหมดแล้ว
เขาหิวเขาหิว
แย่มากเลยพี่
เมื่อกี้คุณนุ๊กธนดลโทรหาคุณไหมทำไมนุ๊กธนดลโทรหาผมเนี่ย
อ๋อคืออย่างงี้
เอากูเล่ามาสิ เอา คุณจะนอนหลับทำไมเนี่ยครับคุณออฟเดต
เอ้ ยไม่ตอนแรกผมจะกดทีแรกผมจะไป live IG ไอเล่นๆทีนี้ก็เลยว่า
อ่ะ
เออ live TikTok เขาจะได้ส่งของขวัญมาให้เรา
โอ้โห
เลยมา live TikTok แบบสัก5 นาทีแบบง่วงๆนะแต่ พอดีพี่ก็ไลฟ์พอดี เขาโทรมาว่าตอนแรกผมทักไป ตอนแรกนะครับตอนแรกที่พี่นุกไลฟ์อยู่สวนเขาน่ะตอนช่วงบ่าย 2บ่าย 3อ่ะ
เออ
เขาบอกว่าที่แรกจะไปดูหนังบ้านพี่ปาย แต่ทุก
เออ
อาแล้วก็เลยแยกย้ายกันนอนแต่ตอนเนี้ย เริ่ม ฟื้นตัวขึ้นมาผมก็เลยทักหาพี่นุก เอ้ยเดี๋ยวไป
อ่ะ
ดูหนังไหมล่ะดูหนังไหมเขาบอกว่า
โอ้
งั้นก็ ไปบ้านพี่ปายไหมล่ะผมบอกเอ้ย ลองไปบ้านพี่นุกดูสักหน่อยไหมบ้านพี่ปายไปบ่อยแล้วไอ้นุกก็เลยบอกว่า
เออ
เอ้ยเขาพร้อมต้อนรับเราอยู่แล้วเดี๋ยวพี่โทรหาเขาแค่นั้นเองผมก็รอแล้วผมก็
เออไม่ให้คุณพูดไปบ้านเจ้าของน่ะ
ไม่ให้ไปเขาจะไปแต่บ้านพี่
ไหนว่าจะให้พวกเราไปเจอน้ำตก
ไม่ไปไม่เขาไม่ให้ไปเลย
โอ้โหเกปเปอร์เตรียมไปเตะปลาคาร์แล้วนะ
คือทีนี้ผมก็ก่อนจะไลฟ์เนี่ยผมก็โทรหาเขาว่า
อ่ะ
ยังคุยกับพี่ปายยังจะไปไหมผมก็เริ่มง่วงแล้วนะอย่างเงี้ย เจ้าหัวอย่างวันทำเงิน
ติ๊กต็อก
ไม่ยัง
ทีนี้ก็เลยอ่ะสงสัยคุณนุกดลเขาล่วงไปแล้วก็เลยมาไลฟ์นี่
โอ้ เมื่อกี้เขาเพิ่งโทรหาผมแต่ผมรับไม่ได้
อ๋อ ออฟไหวไหมลูก
ลองพื้นแล้วเอามาลองหน้าได้ไหม
อะไรนะ
ลองพื้นแล้วเอามาลองหน้าได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เราต้องขยับกล้องขึ้นหน่อยนึง ถ้า
แล้วพวกนี้เขาชอบเตะอย่างนี้นะครับเห็น
เตะลูกเขาเหรอ ใคร เดี๋ยว เอามาเอา ใครไม่อะไรเฮ้ยฮัลโหล ใครวะ
โทรมาวะ เขาเบิ่งไลฟ์สดอยู่เด้อเพิ่นว่า ออกไปแล้วคือว่า โอ้
โทรมาแบบงอนเหรอ หรือไง ฮัลโหล โทรมาอีกแล้วสงสัยโทรมาอีกแล้ว สวัสดีพี่ๆนะครับ FC พี่วิปาย FC ออฟเต FC โจทวัฒน์นะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีรอบดึกครับ
ครับ
นุกธนดลเขาบอกว่าติดตามอยู่ทั้งสองคน
อะไรนะ เขาบอกว่า
นุกธนดลเขาบอกว่าติดตามอยู่ทั้งสองคนขอบคุณนะครับคุณนุกขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อครับขอบคุณหมีนะครับที่ส่งมาแม่คนแรกเลย
อ้าว
ได้
แต่นะโอมพชนะโอมพชนะยังไม่
เอ้านี่ว่านุกธนดลโทรไปหาออฟเตฟัสอ่ะ โอ้ยเอาละ ผมไม่เข้าใจทำไมเขาไม่เข้ามาร่วมไลฟ์ทำไมเขาต้องโทรเนี่ย คุณนุก
มายังบอกคุณลุงให้โทร
อ่ะ
เข้าของพี่โจ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หนูอ้อนนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณของขวัญนะครับผมนี่พี่หนิงเหรออ่ะ ปะพัสสอนนะครับ
สอน
คือวันนี้
ปวดมาก
ก็ ผมก็นั่งดูรถด้วยผมก็จะแต่งรถเพิ่มด้วย ขอบคุณพี่กิ๊ฟขอบคุณพี่จิ๊บขอบคุณพี่สิรินะครับโอ้เยอะแยะเลย
คุณยังไม่เห็นรถผมนะ
รถ ปาเจโร่ผมไงผมจะ
อยาก
ของพี่อิงเนี่ย
ไปติดสติกเกอร์ดิ
โอ้ยมันสติ๊กเกอร์แบบมันจิตเหมือนรถโชว์รูมเกินไปติดสติ๊กเกอร์
โอ้โหก็สติกเกอร์ออฟสเตทฟัสเองอะ
อ๋อโอ้ขอบคุณแม่กฐินนะครับขอบคุณพี่วีพอขอบคุณไม่ทันเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวอารมณ์ตามหมีไปแล้วกัน
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตาผมเริ่มจะปิดแล้วนะทุกคนนะโอ้คุณเพชรนะครับ ก็วันที่27นี้รถผมก็จะผมจะไปรับรถนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ27นี้ เราจะถ่ายรายการด้วยใช่ไหมพี่ปาย
ใช่ใช่ใช่อามิโคครับเมื่อกี้เขาผมเปิดอามิโคให้เขาดูไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวผมจะนั่งตัดอีกประมาณ2
เฮ้ย
ปี
อ้าว
สุดยอดพี่
ตัดอเมโก้มันต้องสุดยอดแล้ว ขอบคุณครับของขวัญนะครับ
เมื่อกี้ผมเปิดจิ้มไปปุ๊บไอตอนไอโจมันกำลังบ้วนน้ำยาบ้วนปากพอดีใส่หน้ามันนะ
<laughs> ตอนนั้นมัน
นี่คือ teaser
ก็นะ เอ้ย
ช่วงนั้น
เราต้องเก็บไว้นะ
ใช่ใช่ ช่วงนั้นเราใส่อันนี้ไง face shield
เออ face shield face shield
เออใส่ face shield
นกไลอยู่ปะนะ
ได้ยัง
ไหนล่ะ
ไลอะไร กวนเฮาดินกธนดลน่ะ สวัสดีขอบคุณแก้มยุยนะครับขอบคุณเพชรนะครับขอบคุณไมโครโฟน
อ๋ออะไรที่ ไรหรือเปล่า
คุณจ๋า ฮะ
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
มันเชิญยังไงล่ะ
มันได้ครับ
ไม่เจอละ
มันบ่ได้สามคน ออฟเป็นยังไงบ้างตอนนี้ออฟก็รู้สึกตาจะเริ่มตกลงหนักๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนแขนซ้ายก็ไม่เมื่อย แค่ 2-3% ส่วนพี่โจก็อาการเป็นไงครับ
ดีขึ้นแล้วครับ มันก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
คือถ้าไม่ฉีดวัคซีนมา พี่โจเขาก็หลับอยู่ดีนะฮะเขานอนหลับง่ายมาก
ไม่เรา
เออ
ยาพารา
คน
ไว้ด้วยไงมันเลยหลับง่ายนิดนึงเนาะ
แม่เขาก็มีคนเชิญสามคนพี่นุกไลอยู่
มันเชิญยังไงอ่ะไม่รู้เลย
เดี๋ยวผมเชิญไป
เชิญไม่เป็น ก็กดเชิญไม่เห็นมันกดไม่ได้อีกเนี่ยไม่แต่ตอนการเชื่อมต่อ ขอบคุณนะครับทุกคน
มาเชิญมา
นะ ไม่เห็นมีคำขอเลยอะ แขกรับเชิญเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้า
ตาย
ออฟก็เข้ามาด้วยไม่ได้ทีนี้
เข้าได้ เดี๋ยว
ลองกดดู
พี่ไอเชิญออฟก่อน
ทำไมผมกดไม่ได้
เอาแล้วทำไม FC เขาไลฟ์ทีละ3-4 คนวะ
ผมก็ไม่รู้นี่คุณเชิญผมมาอีกแล้วเข้าร่วมการแข่งขันแล้วเนี่ย
<laughs> เชิญหมดซื้อเอาแล้ว
เอ้า
ตายแล้วกูบัดนี่
เต็มที่เต็มที่
แล้วคุณลงไปอยู่ยังหันขึ้นมาขึ้นมา
เอ้า
เอาเราบอกออฟได้บัดนี่
แล้วออฟเข้ามายังไงทีนี้
บอกออฟได้บัดนี่
มันได้ทีละหนึ่งเห็นไหมบอกแล้ว
เอาแล้วทำไม FC เขาคุยกันเยอะจังเลยวะ
เราไม่เซียนเหมือนพี่ FC แล้วเนี่ย
เดี๋ยวถามกูก่อน
เรามือสมัครเล่น
พี่ครับทำไมพี่ FC ทำไมคุยกันเยอะจังทำไมพวกผมคุยได้2 คนเอง
เออใช่พี่
ทำยังไงครับทำไงครับ บอกผมหน่อยครับ
อะไร มาแล้ว
ให้พี่ออฟ เข้ามาในไลฟ์แล้วให้พี่ออฟส่งคำขอเข้าร่วม แสดงว่าต้องให้ออฟเลิกไลฟ์ก่อนใช่ไหม
สรุปออฟโดนเท
เดี๋ยว
ยังไม่โดนเทอะ
เดี๋ยว แสดงว่าต้องให้ออฟออกจากไลฟ์เหรอต้องให้ออฟเลิกไลฟ์เหรอ
นั่นสิ
ไปบอกว่าไม่ไป
ไม่รู้ บ่หูแล้วมีโทษเครื่องเดียว
เอ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นผมถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้สิทีแรกผมก็ไปเข้าไลฟ์เขาสองคนก็ได้
ไม่รู้เหมือนกันเลย
รู้ไหม
อืม
ฮะ คุณรู้ไหมไป
ทำไม่เป็น
คุณรู้ไหม
ผมทำไม่เป็นเนี่ย
แล้วคุณรักไหม
รักอะไร
รักไหม
รักใครครับ
คุณรักแม่คุณไหม
ใครไม่รักแม่คุณถามสิ ไปไลฟ์
บอกออฟบอกออฟมันอยู่จังไหนบ้านี่บอกออฟอ่ะ
คนเดียวแล้วคุณสอง คืออะไร อะไรนะ
พี่ต้องบอกออฟครับผม เอาไปคุณไปอยู่ข้างล่างทำไมคุณไม่ขึ้นมาข้างบน
ให้ออก เรื่องไหน
ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ข้างบนกับผมนะคุณไปอยู่ข้างล่างอันน้อยๆไปละ ยุ่งล่างไปละ
ต้องไลฟ์สด อะไรเนี่ยว่าไม่ทัน
เดี๋ยว แล้วเข้าไลฟ์ปลายมันส่งคำขอตรงมุมขวา มุมขวา ตั้งค่าดูแล ของขวัญ มุมขวาใส่มุมซ้ายสะดอกคำขอนะ นี่ เป็นแบบใหม่
ใช้อะไรที่จังไรบัดนี้
ให้น้องออฟดูไลฟ์แล้วส่งคำขอ ตอนนี้บอกออฟมันไลฟ์อยู่ไหม พี่ปายร้องเพลงครับอ้าวไม่เกี่ยวกันแล้ว <laughs> เดี๋ยว ให้มันเข้ามาสามคนก่อนเดี๋ยวเพิ่งร้องเพลง ต้องไลฟ์ อ๋อมันต้องไลฟ์คนเดียวก่อน
ต้องไลฟ์แค่คน เดียว ไลฟ์หนึ่งคนแล้วอีกสองคนกดครับ
อีกสองคนกดรับหมายถึงอีกสองคนก็เข้ามาดู
คืออะไร
ต้องไลฟ์คนเดียว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นแจ้งเตือนเลย เฮียเบิ้ลมาสวัสดีเฮียเบิ้ลครับ
สวัสดีครับจานเบิ้ลสวัสดีครับจานเบิ้ล เบิ้ลห้วยไร่นะครับ
ออฟไลน์อยู่
ครับเบิ้ลห้วยไร่
ตรงมุมขวา
มุมขวาได้ปะ
โอ้โหเคลื่อนเนี่ย
หัวข้อ
ต้องเข้าดูแลเหรอ
อ้าวหัวข้อยังวะ เออเอา
ที่ผมเปลี่ยนเครื่อง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเลิกไลฟ์เอง ผมจะไป
ไปไหนทีนี้
ฟิลเตอร์พี่นุก หลุดแล้ว ผมไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะครับผมทุกคน เอาทำไมมันกลับอย่างนี้ <laughs> นาคือกลับจังสิบ้านี่
โอ้ยกัน
เอาก็เป็นเอียงสิบ้านี่
เอาขึ้นไปทางนั้น
จัก
เอาขึ้นไป
เออมาแล้วมาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเลิกไลฟ์เดี๋ยวผมจะ ไปเข้า เอาบอกออฟมาบอกออฟมาหาคุณแล้วให้มันส่งคำขอเข้ามาเร็ว
ออกยังไงวะ
บอกออฟ บอกออฟออฟต้องเข้ามาดูพี่นะออฟ บายขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่แหม โอ
ไม่เห็น
้ ปะการัง ตอนนี้ในโทรศัพท์คุณมันขึ้นอยู่ตรงไหนตัวเนี้ยมันอยู่ข้างล่างที่ยังหมดเนี่ยแหละ
ข้างล่างไหนผมอยู่เป็นคู่เนี่ย
<laughs> ไม่คู่ไม่คู่
โอ้คุณมันอยู่อันไหน
จริงว่ะ คุณอยู่ข้างล่างตอนเนี้ยผมอยู่ข้างบนแล้วคุณอยู่ข้างล่างคือยังหมดเนี่ยแหละตัวน้อยๆ
บ่ละของผมมันอยู่คู่กันเนี่ย
อ๋อคุณไลฟ์ไปก่อนนะเดี๋ยวผมออกแล้วกัน เดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผมไปขอเข้าใหม่
เอาลองดู เพิ่มแขกรับเชิญมา มันจะต้องทำไง ให้นุกกับออฟปิดไลฟ์ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวีดัต28,000ท่าน ออฟ เพิ่มแขกรับเชิญ เพิ่มไม่เป็นอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปขอไปดูก่อน ให้นุกส่งขอเข้ามา ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ